สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ พาเข้าป่าอีกแล้วจ้ามื้อนี้แดดดี พามาเก็บกระเทียมป่าจ้ะเจอกับยายตาพาเลาะ Channel อีกแล้วเนาะค่ะเนาะ มากับคุณนายบุษยาพาแซบ เพิ่นบ่ให้เอิ้นคุณนายปลาร้า <laughs> เพิ่นบ่เอาซื้อปลาร้าแล้วว่าซั่นก็เลยเอิ้นเพิ่นใหม่ ว่าบุษยาพาแซบ <laughs> ข่อยย้ายสำมะโนครัวออกจากคุณนายปลาร้าแล้วว่าซั่น <laughs> สื่อนี่มีคนใส่คือกันว่าซั่นมาค่ะพี่น้องค่ะ เจอกับป่ากระเทียมของเราวิวสวยๆนะคะ สำหรับพี่น้องที่เข้ามาใหม่ ก็อยากบอกว่าป่าเดนมาร์กตำรวจไม่จับ นะคะเนาะป่าเดนมาร์กตำรวจไม่จับแล้วก็บ่มีไผมาว่านมาปลูกไว้เด้อค่ะอันนี้มันเป็นป่าอยู่ในโคกอยู่ในดงแล้วก็ อยู่ข้างทางที่เป็นดอกไม้สีขาวไม่ใช่กระเทียมเด้อค่ะคันมันอยู่เดนมาร์กไม่ใช่กระเทียมจ้ะ เป็นดอกไม้แล้วคันแม่นกระเทียมไปอยู่ในข้างทางยายตาก็ไม่เก็บยายตาขี้เดียดอีหลีได้พี่น้องของในข้างทางนี่ใกล้ๆทางยายตาก็สิบ่เก็บกินเนาะค่ะเนาะมันเป็นแต่ขี้เดียดเด้อค่ะทางแม่นสวนสาธารณะ เห็นคลิปอันบังกันเขาเจ้าวะในสวนสาธารณะเห็ดอีหยังก็ล่ะเห็ดคอนสนเต็มอุ้ยจักเขาเจ้าทนน้ำลายจักหยังเนาะอันนั้นยายตาก็บ่เก็บกินเด้อค่ะเด้อ ก็อยากอธิบายให้พี่น้องผู้ใหม่ๆฟังว่า ยายตาไม่ได้เก็บของ น้ำข้างทาง แล้วก็ตำรวจว่าจับประเทศเดนมาร์กนี่ตำรวจไม่จับจ้า มาจ้ะมาเก็บกันเลยเบ้ารายใหญ่ห้างเลยจ้า ตัดกันแบบ เดี๋ยวมันนี้ก็สิพาไล่น้ำออกคือเก่าค่ะเบิ่งเนี่ย ดอกบักคันเรียนโพหลายอยู่ มีแต่ใบงามหลาย อันที่ว่าถือกระต้าหาอย่างย้ายก่อใดก็งาม หาต้นใหญ่ๆเด้อค่ะงามเหมือดจังซี่งามเหมือดแต่ว่าต้นคันต้นใดต้นจ้อยต้นน้อยเขาก็บ่อยากเอาเนาะค่ะเนาะปล่อยไว้เขาเจ้าใหญ่แล้วจังมาเก็บเอาดอกแต่ว่าที่เขาเอานี่เขาเอาก่อใหญ่ๆต้นมุกๆต้นมันใหญ่ๆจังซี่ค่ะมันจะงามเนาะค่ะเนาะ ต้นน้อยไหมพี่น้องค่ะ ที่เราเดินหาคือต้นใหญ่ๆนะคะเนาะต้นใหญ่ๆว่าเป็นก่อใหญ่อย่างเดียวนะคะต้องต้นใหญ่นำ ต้นใหญ่ๆสวยๆไม่อย่างมื่นติ ต้นใหญ่ๆสวยๆมุกๆเมินเตี้ย เออนั่นห้องกากๆอยู่บ้านนี่ ดอกยังทันได้ขึ้นยาวอยู่พี่น้องค่ะป้านี่งามแหละ <laughs> เพิ่นย่างไปดินล่มเกือบหลุบลงในขี้ตม <laughs> เพราะว่ามันเป็นใบไม้แล้วมันนั่นมันล่มไหมพี่น้องค่ะ ใบไม้ทับถมกันหลายปีหลายปีนี่ก็ เป็น เกือบเหียเลยติมันก็ล่มมันเป็นคล้ายๆขี้ตมมันทั้งบ่แม่นขี้ตมเนาะ รองเท้าเพิ่นเลยเหียซ้ำว่าซั่น เพิ่นขี้คร้านจกหาเพิ่นเลยไปเอารองเท้าบูทแล้วมึงเนี่ยค่ะมึงดอก ขาวๆอวบๆจ้า คุณนายปลาร้าแพ้ ดอกเด้อค่ะเด้อเกสรดอกไม้ทุกชนิดคุณนายแพ้ เราแพ้เราเป็นนั่นภูมิแพ้ค่ะ บัดเนียน ที่เราตัดแล้วตัดจังสิหอมนี่เพราะว่าเราสิบ่ได้เอาดอกมันนำ คือจังยายตายามยายตาเก็บยายตาก็สิลอกอันน่ะอันนี้ออกแล้วก็ลอกดอกออก แล้วก็จังคั่นส้มให้เรา เพราะว่า นางแพ้เกสรจ้า ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะ แนะนำเอาค่ะแนะนำหรือติชมให้กำลังใจกัน คนเฮ็ดคลิปกะ จังสิมีกำลังใจเนาะค่ะเนาะ คัน FC หรือพี่น้อง เขามาว่าจังสั้นจังซี่ มันก็บั่นทอนจิตใจเนาะค่ะสำหรับคนที่เฮ็ดคลิป ถ้า FC ยายตาพันธุ์แท้ ขอร้องอย่าเอายายตาไปเปรียบกับช่องอื่นแล้วก็อย่าเอาช่องอื่นมาเปรียบกับยายตาเด้อค่ะเด้อ ขอร้องขอร้องค่ะเพราะว่าผู้ใดเฮ็ดคลิปก็อยากมีกำลังใจเนาะค่ะเนาะ อยากได้กำลังใจจากพี่น้อง ท่านผู้ชมจ้า ยายตาบ่มักการเปรียบเทียบ มันคนละแนวคนละสไตล์กับไผกะซัง ไม่ชอบ บ่อยากว่าให้ไผนะพี่น้องค่ะ ไม่อยากทำร้ายน้ำใจใคร เพราะว่ายายตาเกลียดการบูลลี่เนาะค่ะเนาะ บางคนที่ขอมาเก็บเห็ดนำ ขอมาเก็บเห็ดนำ ยายตาก็เก็บให้ ตากให้ สิลงเริ่มมาที่พี่แล้วค่ะเด้อ เดี๋ยวเบิ่งสิได้เบิ่ง สิได้เบิ่งข้าวสดเด้อ <laughs> เจ๊ตากิ้งคุลุลงนี่ว่าแม่นอย่างนี้ผู้ใดบังจอดได้ คลองน้ำว่าแม่นอย่างดอกค่ะ อยากอันนะ อยากตัดหม่องงามๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่าหันเป็นคุณนายกิ้งกับรองเท้า วันนี้แม่นสิแม่นยายตาดิป่ะเนี่ย ต่อไปเป็นฉากของยายตาดิกิ้งมาเนี่ย โอ้ย อาบน้ำสาหัวของก็แล้วกันมาเกียก อันกระเทียมแล้ว พี่น้องค่ะ ว่าคุณนายปลาร้าว่าเจ้ามักอาบน้ำนะ ว่าอาบจังได๋ค่อยขี้ฮ้อนสะดอก เป็นเหมือดเฮียนเด้อเลี้ยงขี้ฮ้อนนี่ ทางแม่นยามฮ้อน อาบมื้อละสี่รอบห้ารอบ นี่ค่ะ สวยๆ เลยจ้า พอดีสวนหน้าพามามื้อนี้นางยาก วันเกิดพ่อใหญ่ วันเกิดแฟนนาง นางสิเฮ็ดอันเค้กไปเซอร์ไพรส์ว่าซั่น เนี่ยค่ะ ความงามนะคะ เจ๊ตาลืมใส่ถุงมือ โอ้ ตกตมอีกซะ นี่ค่ะ ความงาม ตอกบ่คันได้ยาวเด้อค่ะเด้อ ตอกพอสวยๆ นี่จ้ะ นี่ค่ะ พี่น้องค่ะ เบิ่งนะ ก่อน สวยงามตามท้องเรื่องจ้า โอ้ย สะออนเลยพี่น้องค่ะ ไง อวบๆ สวยๆ เอา ว่ามันตัดถืกแล้ว บ่ทันได้ถืกติ งามหลาย นี่ค่ะ สวยๆ จ้า การทำช่อง YouTube ก็ต่างคนต่างเฮ็ด ต่างคนต่างชอบ ชอบใครชอบมันนะคะเนาะ สไตล์ใครสไตล์มัน คันส้มนำกับบ่ทันพี่น้องค่ะ กินดีหลาย ยายตานี่เป็นฝ่ายเสบียงเด้อพี่น้อง ยายตาเป็นฝ่ายเสบียง คันส้มนำกับบ่ทัน คันแทกละมัง เอาเมียหั่น บ่แม่นนั่นนะ ปฏิว่า เก็บไปกินทันอยู่บ่เก็บไปหลายเท คันไปต่อเนื่อง แต่ปานนั้นก็ส้มบ่ทันพี่น้องค่ะส้มบ่ทัน ส้มบ่ทันคุณนายกับอา <laughs> ส้มบ่ทัน <laughs> คนกิน อันนินทากาแลเหมือนเทแคบ ผู้ใดว่ามาเฮาบ่ฮับมันก็กลับไป สัมมาสัมไปสัมใดไปทางนั้นสัมมาทางใดสัมไปทางนั้น คาถาเด้อพี่น้องค่ะคาถา คาถาให้ย้อนกลับไปหาคนที่คิดไม่ดี สัมมาทางใดสัมไปทางนั้น เราไม่รับมันก็กลับไปหาเขาเอง สัมมาทางใดสัมไปทางนั้นสัมมาทางใดสัมไปทางนั้น คิดซ้ำนี่พี่น้องค่ะท่องซ้ำนี่ ท่องแค่นี้ ถ้าเรา จิตใจไม่สงบ เราก็จะผ่านพ้นอะไรร้ายๆไปบ่ได้เนาะค่ะเนาะ อย่าคิดมาก คิดมากแล้วมันปวดหัว ปวดสมอง สัมมาทางใดสัมไปทางนั้น สัมมาทางใดสัมไปทางนั้น ได้ผลเด้อค่ะเด้อได้ผลท่องคาถานี่ได้ผล คนที่คิดไม่ดีก็แพ้ไฟตัวเองจ้ะ พี่น้อง อ่ะ ก็ใหญ่ๆเลยจ้า สวยงามจ้า เต็มตาแล้วพี่น้องค่ะกอนี้ก็พอแล้วค่ะ กอนี้ก็พอแล้ว คุณน่ะ งามเลย เนี่ย งามงามสวยงามตามท้องเรื่องอ่ะกอต้นไม้ไปกัน เย้าหลายเด้อมันสิเต็มจักรยาน พี่น้องค่ะได้เต็มตาแล้วจ้ะ ตานี่ก็สิไปคั่นสมไว้คือเก้าเนาะค่ะเนาะ เต็มตาแล้วจะพากลับแล้วจ้า เฮ็ดหลายบ่ได้ ในเฮียนมีแต่กินอันเดียว <laughs> ในเฮียนมีแต่กินอันเดียวเปิดแต่ละเทียในว่ามันป้ากระเทียมแตก อย่าหัวเสียบลงมาน้ำนะกล้องนะ ที่ต้องแกะใบเลี่ยงแล้วแกะเอาจากกันเด้อค่ะมันว่ามันมีแต่ขี้ดินเด้อพี่น้องค่ะเพียงหนึ่งมีฮอด แมงลิ้นหมาน้อยอยู่ในซอกนี่ บางชนิดเป็นพิษเด้อค่ะเด้อแมงลิ้นหมาบางชนิดเป็นพิษจ้า กินไม่ได้นะคะ หมอแม่นกินขี้กระเดียนแก้ซางเด้อ นี่ค่ะ สวยๆจ้ะ โอ้ตายอย่าเหี้ย อย่าเหี้ยนะลูกอย่าเหี้ยแม่อุตส่าห์ตัดสวยๆจากอายพี่น้องเพื่อน นี่ค่ะ สวยๆเลยจ้ะ เอ้ย ก้มน้ำผักก็ทัด โอ้ยดอกเนี่ย สวยๆจ้ะ ป่าอยู่ใกล้บ้านค่ะ อยากยามไหนก็ตะลอยมา ป่านี้อยู่ใกล้บ้านคักอีหลี นั่นสิบ่ให้แกะจังไดคะเบิ่งแหน่ ลี่อยู่ในหั่น ไม่แกะไม่ได้จ้ะ แช่น้ำอย่างเดียวไม่ออกนะคะ ไปเลย น้ำใสใสค่ะ น้ำใสเย็นสบาย เดี๋ยวฮอดยามฮ้อนสิพามาตำบักหุ่ง ไลฟ์สดกินตำบักหุ่งในป่า โอ้โหยอดเนี่ย เสร็จแล้วจ้า มึงไงค่ะ เสร็จแล้วจ้ะ สุวาสีเสร็จตะคริวก็กินค่ะ หงายหลังตั้มลงนี่คือสิ ม่วนเนาะ ม่วนบ่ <laughs> พี่น้องค่ะ <laughs> โอ้ย เสร็จแล้วจ้ะ สวยๆงามๆ ตามท้องเรื่องนะคะ ไม่ได้ เสร็จแล้วจ้า สวยๆงามๆ เสร็จแล้วจ้า สวยๆงามๆตามท้องเรื่องจ้า พี่น้องจ้า ลากลับแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โชคดีมีเงินใช้รวยๆทุกคนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ สิพาจอบเบิ่งผู้จังหนึ่งจังนอล้างผัก สิพาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องค่ะ ค่ะล่างผักงามงามพุ่น นางเหยียดขาลอยซอย สุวาสิได้แต่ละคลิปก็ว่าแม่นของง่ายเด้อค่ะ เปลี่ยนท่านั่นเปลี่ยนท่านี่ระวังโทรศัพท์หงายเตะลงหันได้ละอีแม่ เอาขาข้างบนสั่นกว่าข้างล่าง